ดับที่หนึ่งมาแล้วนะ เท็น เอ็กซ์ อันดับหนึ่งไงบางกอกคณิกา อี พี หกแล้วฮะ เดินทางมาถึง อี พี ที่หกกันแล้วนะจ๊ะ กับซีรีส์เรื่องนี้บางกอกคณิกา ต้องบอกก่อนว่าเป็นซีรีส์ที่ไม่ควรพลาดจริงๆเลยนะ ความมันเต็มร้อย มันจึ้งจริงๆ อาทิตย์หน้านะ สองตอนสุดท้าย บทสรุปจะเป็นยังไงต้องติดตามกันนะจ๊ะ แล้วก็อันดับหนึ่งนะฮะบางกอกคณิกา อี พี หกนะครับ ก็มาถึง อี พี หกแล้วนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์สุดแซ่บนะครับ ก็ห้ามพลาดนะฮะ แล้วก็อาทิตย์หน้าคือ สอง ตอนสุดท้ายแล้ว บทสรุปจะเป็นยังไงเนี่ยอยากให้แฟนๆ ติดตามดูความปังของซีรีส์เรื่องนี้ครับบางกอกคณิกาครับ กับแฮชแท็กนี้ได้เลยนะครับ
พี่ฟ้าตื่นดูบางกอกคณิกาแล้วน่าจะสลบต่อเมื่อคืนพี่ฟ้าแทบไม่ได้นอนเลยเพราะต้องกลับมาแบบเคลียร์ของด้วย
อิงฟ้าไปค่ะ เดี๋ยวอิงฟ้าไปแต่ว่าต้องไปรับช่วงบ่ายๆนะคะ ตอนนี้น้อง เอ่อไม่ไหว เพราะว่า เมื่อวานโลกประมาณ Oh my so อิงฟ้า she didn't sleep last uh last night she didn't sleep she waiting until the บางกอกคณิกา <laughs> on and she was until six p m มั้งน่าจะประมาณ six p m ไอ้ six a m a m a m she just sleep yep.
ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด แต่ว่าข้ายังคง คิดถึงเจ้าอยู่ในใจ ยามที่การยังคืบและคลานเข้ามาคราใด ใจพะวงยังคงคอยห่วงว่าเจ้าจะเป็นอย่างไร โดยกาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด โดยการ เร่งรีบอย่างนี้เพื่อมือดีจะฉกเธอไป กรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึง ในระยะที่ใจซึ้งซึ้ง จะพอส่งถึงกันได้ The eye of the tiger, fire.
อุปสรรคก็ทำอะไรเราไม่ได้
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรัก ให้ลืมผู้สาวเป็นร้อยที่มันคอยมาทัก และขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลายโอ้ คนต้องช่วยสานฝันความฝันของแม่แขกในการเป็นสาวก
ดูพี่ฟ้าไปก่อน แต่อยากอยากเที่ยวรอบโลก สาวอยากเที่ยวรอบโลกเหมือนแม่กุหลาบ จริงหรือไม่คะที่เขาบอกว่ากุหลาบจะเทคโอเวอร์ เอ็ม จี ไอ ไหนพูดมาสิมันคือความในใจของเธอหรือเปล่ากุหลาบ
ไม่ take ละไม่ take ละ เหนื่อยแล้วเอาละแค่นี้ก็เหนื่อยละ
ไม่เอาหรออยากนอนเหรอ <laughs> อยากนอน
อยากนอนนะ
กุหลาบไม่เอาอะไรใหญ่
ครูเขาถามครูเขาหันมาแล้วเขาถามว่าจะเอาไก่ทอดหาดใหญ่ไหม
พร้อมกับแกงกะหรี่ แล้วพูดออกมาแค่ใหญ่ไหม
ใหญ่ไหม อ่ะ everyone everyone see นะเนี่ยใครอยากกินเมนูนี้มาได้ที่ร้าน
อืม
ฟาร์มเฮาส์
ฟาร์มเฮาส์นั่นเองนะคะที่เห็นเห็นอยู่นี้อันนี้เขาเรียกว่าเมนูอะไรนะ
ไก่ทอด
ไก่ทอด
ไก่ทอดใหญ่ๆไหม
ใหญ่ไหม
ไหมใหญ่ไหม
ก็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 พอตัว
ก็พอตัวค่ะ
เอาไหม
ก็พอตัวไม่เอาครูเอาเลยไม่มาแล้วอิ่ม ก่อนมาหนูกินข้าวไปแล้วอยากบอก
ดีแล้วใหญ่นะ
ตื่นตั้งแต่ตีห้า
ตื่นมาดูบางกอก
เดี๋ยวรอดูบางกอกง่วงเลยเนี่ยตอนเนี้ย วันคือร้านอะไรนะร้านพี่ปอนนะชื่อร้านอะไร
I love to love to eat
เลิฟทูเอ
love to eat
ส้มตำโคตรอร่อย
หมูกรอบ
อืม
เธอเคี้ยวไปกรุบอย่างนี้เลยอ่ะ
เป็นร้านที่ดารามา
ฟันแตก
ดาราไทยมาก็มักจะไปกินกันอย่างร้านอันนี้จะเป็นร้าน feel เหมือนแบบว่า
เป็นฟิวชั่น
หรูหราหมาเห่าอะเนาะถ่ายรูป
ถ่ายรูปสวย
เป็น feel แบบคาเฟ่
คือคือคล้ายคาเฟ่เนาะพี่ฟ้าเนาะ
อาหารก็จะกลายเป็นแบบว่า
ต้นมะกอก
เขามีเขามีหลายสาขามาก
ไทยแท้แต่งแบบฟิว
เสิร์ช
แม่
ชอบเหรอ
มาแล้วหา
ล่วงงู
ล่วงงู
รอนูน
ล่วงง่วงรอนนูนง่วงนอนอ่า
อ่าโอเค
อยู่ไปเรื่อยๆต้องให้ต้องให้ยายซันน่ะพูดภาษาลูกับหนูทุกวันเนี่ยหนูจะพูดได้ แม่ตอนแรกแม่ก็งงฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกันตอนรุ่นพี่พูด
มันจะจำได้ง่าย
หนูไปฝึกภาษาอังกฤษดีกว่า
Thank you. โอเค
ดูจะง่ายกว่าเยอะ
อ่า
เพิ่งรู้ว่าที่ แอล เอ แฟนคลับเม็กซิกันเราเยอะมาก
เยอะมากเมื่อวานน่ะ
เมื่อวานเขาเซอร์ไพรส์อันนี้ด้วยนะ
เยอะมากๆจริง
เนาะแล้วเขาก็บอกไม่ดื้อนะไม่ดื้อนะดื้อตีนะวีนะ
ๆนึกถึงมีมของพี่คริสอะเรามีกันอยู่แค่นี้
ก๋วยเตี๋ยวขาหมู
มันคืออะไรครับครู
อะไรอ่ะ
แต่พี่ฟ้า
ยำขนมจีน
ใช
พี่ฟ้าปรุง่ นะคะเอาเอ่อน้ำปลาร้าอิงฟ้ามาปะ
เอาเอาน้ำพริกเผาไหมมีน้ำพริกเผา
ไม่ไม่เอาครูไม่เอาไม่เอา
อ้าวมีนะมีทุกอย่างเลยซีฟู้ดก็มี
พอมีมะนาวเหลือไหมฮะ ตรงนู้นอะ
มีมะนาวไหมคะ
ไม่มีจ้ะ
มันมันคนละรสอ่ะ
ไม่ได้มันมา เอามะนาวน้ำน้ำปลาพอไหม
ขอมะนาวไหม
พอไหมพริกพอไหม
เนี่ย จริงๆหนูเหมือนคนอีสานเหมือนกันนะเป็นคนที่ชอบกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันขาดไม่ได้อะ
เราเป็นคนแซ่บ
เออเนาะ
นอกเราเป็นคนแซ่บ
มันเป็นคน
ใช่เพราะเราเป็นคนแซ่บ
อ่ะเอา
ไม่ใช่แต่ว่าชอบคนอีสาน
แหมมีมะนาวมีมะนาว
นี่ ชอบคนอีสาน
เพราะเราเป็นคนแซ่บไง
เพราะว่าชอบดูคนอีสานว่าว
โอเค จะว่าแต่หนูเลยแม่แม่ก็ชอบดู
พูด เวลาเขาเวลาเขาพูดเขานะไอ้นี่ด
เวลาเขาพูดน่ารักดีี
มันเวลาพูดเราก็มัน
เออมันดูม่วนจอยไหมคนตายเห
แล้วคนใต้อะ
คน
รอ
พูด
คนใต้มันพูด
ด่าด่า
อันนี้ใส่ป่ะอันนี้
ยะ
เร็วมาก
ใส่ป่ะ
พูดยะ
เลยนะด่าเป็นฟุบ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 
อ่ามันคืออะไรนะบอกก่อนบอกก่อนผักชีลาวเหรอพาสลีย์ ผักติ้วไม่ใช่
เอาละเหลา
แล้วทำไมเราไม่ถ่ายน้องถ่ายยังเอาถ่าย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
อย่าถ่ายเลยเดี๋ยวเขาด่า
ถ่ายแล้ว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 
ถ่ายอยู่นี่ไง
ถ่ายอะไร
cooking cooking show
แต่ผักชีลาวเนี่ยเวลาฝรั่งเวลาเขาทำเขาจะไว้
พี่ฟ้าภาพยนตร์ The
cooking show นะคะทุกคน
เป็นเครื่องเคียง กับปลา
Paradise of Tone มีกำหนดเข้าฉายภาพยนตร์
เวลาแบบว่าเป็นพวก
เอ่อเดี๋ยวเขาแจ้งอีกทีหนึ่งค่ะภาพยนตร์พี่ฟ้าไม่แน่ใจแต่เหมือนตอนบอสกลับไปคุยกับทาง
อะไรนะ fish and chips อะไรพวกเนี้ย
จี ดี เอช เหมือนเขาบอกว่า
ยังไงคะ
อาจจะเป็นสิงหา ตอนนี้กำลังกำลังกำลัง
เดี๋ยวรอเขาประกาศอีกทีนึง
ดูกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวรอเขาประกาศนะคะแต่เหมือน
เรื่องเป็นยังไงอ่ะ
แม่
แอ
อย่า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 
เออ
ใครรู้พี่รู้เหรอ
เรื่องมันเป็นยังไงอ่ะ
น้ำปลามันไม่พอนะ
พี่ฟ้าแต่ง
ไม่รู้
เออ
ตัวสวยมากเลยค่ะแฟนคลับบอกในเรื่อง
ใช่
แม่จะเอาใช่ปะ
จิ้มเลย
แม่จะเอาใช่ไหม
น่ารักมาก
ฟ้าเห็นฟ้าแทงนะ
จิตใจทำด้วยอะไร อันนี้เลยเหรอกินอย่างนี้เลยเหรอ
ปลา
อร่อยยัง
มาสเตอร์เชฟ
จะได้ขอชิม
มันไม่น้ำปลาไม่พอครู
อุ๊ย ได้ดูนี่ป่ะ Hell Kitchen
นี่ไง
ยังไม่ดู
มีดราม่าอยู่นี่นี่ไหมมันต้องใส่นี้ได้ปะ
ไป
ลองชิมดูก่อนยุยุ
จริงๆหนูว่าอร่อยแหละขาดแค่น้ำปลา
ไม่รู้
อ่ะขอน้ำปลาเพิ่ม
อร่อยแล้วอร่อยเลยพูดตรงไม่ได้พูดเล่น
จริงเหรออร่อยเลยนะ
ไม่รู้ไม่รู้
เนี่ยวิธีที่สมมติอาหารมันเหลือ พูดถึงอะไร
ไม่ใช่อาหารมันเหลือ
เราไม่ได้เหลือ
เรากินไม่หมด
เรากินไม่หมด
เรา
ไม่ได้เหลือไม่ได้เหลือไม่ได้เหลือ
อ่ะ เราสามารถมา mix and match ได้
อ่า
เราหยอดน้ำกะทิหน่อยไหมไม่เหรอ
อันเนี้ยน้ำปลาอันนี้คือสูตรอันนี้คือสูตรจริงๆที่หนูกินตอนที่หนูไม่ค่อยมีตังค์เวลาหนูไปร้านส้มตำแล้วขนมจีนเหลือใช่ป่ะจะเอา
อืม
ตอนนี้ก็
ก็ไม่
ยังไม่มี
แล้วจะชอบเอาขนมจีนกลับบ้าน
อืม
จะชอบใส่พริกป่นมะนาวชูรส
อืม
น้ำปลาชูรส
น้ำปลาคลุกๆก็ได้อีกมื้อหนึ่ง
อืม อืม
บีบมะนาวหน่อย
แล้วก็ไปหา
เน้นอิ่มเนาะเน้นอิ่มเน้นให้
งั้นเอามาเลย
แล้วก็ไปหา
เพราะตอนนี้
พลังงาน
เก็บผักสดแถวบ้าน
กูไม่เหลืออะไรแล้ว
หมดแล้วถ้ามันมีแบบน้ำปลากับมะนาวอยู่นิดเนาะแต่มันอร่อยแล้วมันก็อร่อย
ใช่อร่อยปะ อร่อยอร่อย
อร่อยแล้ว
ต้องมะนาว
ยำขนมจีนใช่ครับ
แล้วก็มี
เค็มอีกนิดนึงแล้วก็มะนาวอีกนิดนึง
อืม
แล้ว
Missing home พี่ฟ้า
หลาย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 ความหมายมากเลยนะ
อันนี้เกี๊ยว อีกหนึ่งประเทศที่เราน่าไปคือจีนเนาะ
อ๋อ
จีนบราซิลเม็กซิโก
จีนน่ะ
เอา
อยาก
ยังไม่เคยไปเลยเราควรไป
เน็ตอ่ะ
ใช่อยากอยากไปเหมือนกันแต่ว่าไม่มั่นใจว่าเป็นยังไงบ้างที่
ทริปเนี้ย
เออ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 
จีน
ที่จริงกูกลับไปอ่ะกูกำลังจะต้องไปจีน
<laughs> บอกหน่อย
ที่แวน ดึงกูมานี่
อ๋อ
ทหารนะ
กูจะไปเที่ยว
ที่ทหาร
ก็จะไปเที่ยวหนูไม่ได้
ยังไป
คู่คืนนี้มีเพลงใหม่ไหม
ประกาศ ก็ม
ฮะ
ี
คืนนี้มีเพลงใหม่ปะ
มีสิ เสียงคน
ล
ลือืกะแลงสาวว่าน้องเป็นปักเป้า
อกระแลงเจ้า ว่าน้องเป็นแมวเป้า
เพลงนี้ค่ะ เสียง
งง inter fan งง
มี
งงลี
ฟ้าอีเฮ้ยชาลอต
กลับไทยได้แล้วนายแม่คิดถึงคิดถึงเหมือนกันอยากให้มารับมาก
มีเพลงใหม่
ถึงแม้ว่าจะมารับไม่ได้แต่ว่าก็อยากให้มาเจอกันวันที่สองเยอะๆนะคะใครยังไม่ได้ซื้อบัตรซื้อเถอะ
ชาลอตจะร้อง
โอ้ยแม่ไม่ได้ไปอ่ะพี่ฟ้าวันที่สอง
นะคิดถึงมากๆเลยอ่ะมันคิดถึงอ่ะมาหากันได้ไหม
แค่เห็นลลิตยึดเก่าแต่เขาทำซีรีส์แบบ
ทำนม
หนึ่งพันบาทมาหากันได้ไหม
ไอ้หลอดมันหลอดมันไม่เห็น
หรือว่าเราเอาสายเดนบางงานเนาะ
ไม่มีไม่มีกล้องไหนสด
เจ๊จะร้องเลยวะ
ถือมาแบบไอเนยคอนหวาน
สดกว่ากล้องนี้ละ
เออไอเนย
ที่หน้าดีแบบนี้เพราะว่าเราใช้ W Serum W Cream นะคะ
วันนั้นก็ได้อยู่นะ
แล้วก็ผมพี่ฟ้าเนี่ย
ตอนซ้อม
อ่าอะไรนะคะ
ที่เงางามมากๆก็เป็นเพราะว่าซันซิล
ใช้ฟิลเตอร์
คือซันซิลสีเขียวอ่ะจะช่วยให้ยาวเร็วแต่ซันซิลสีส้มจะช่วย
อ๋อเหรอ เพิ่มความยาว
ให้สุขภาพผมดี
อืมผมคนที่ผมเสียผมแห้งใช้สีส้มน่าจะแบบว่า
ผิวก็แทนขึ้นเพราะว่าขึ้นเรือ
เปลี่ยนเป็นบ้านเดี๋ยวก่อน <laughs> ไม่ใช่อันนี้
ขึ้นเรือแล้วมันก็แทนขึ้น
เขารอมาตั้งนาน
Love Bully I'm ready I'm ready to
อ่ะเปลี่ยน ชื่อ
hope you guys like it uh Love Bully next month.
รหัสอะไรอ่ะ